สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Unboxing Final Fantasy Trading Card Game ชุดที่ สี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นทาง Square Enix ได้ออกการ์ดเกม ตัวล่าสุดครับออกมา ตอนนี้เป็นชุดที่ สี่ แล้วครับ วันนี้เราจะมาเปิดชุดนี้กันให้ดูนะครับ ซึ่งในหนึ่งบล็อกจะประกอบไปด้วยการ์ดทั้งหมด สามสิบหก ซองนะครับ สำหรับซอง ในหนึ่งซองนั้นจะประกอบไปด้วย การ์ดทั้งหมด สิบสอง ใบ ซึ่งจะมีฟอยล์ทุกซองนะครับ แล้วก็จะมี Rarity ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ก็คือ Common Rare Hero แล้วก็ Legend นะครับ ซึ่งในการ์ดเกมตัวนี้ Common ก็เปรียบเหมือน ถ้าเปรียบกับ เอ็ม ที จี ก็จะเป็น Common นะครับ ส่วน Rare ก็จะคล้ายๆกับ Uncommon Hero เป็น Rare ส่วน Legend จะเป็น Mythic Card นะครับ ส่วน Premium จะเป็นการ์ดฟอยล์นะครับ ซึ่งในหนึ่งซองจะประกอบด้วยการ์ดฟอยล์ชัวร์ๆแล้ว หนึ่ง ใบด้วยกันนะครับ เอาละครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า สำหรับซองที่หนึ่งก็จะมี common ทั้งหมด สี่ ห้า หก common เจ็ดใบนะครับ แล้วก็ตามด้วยฟอยล์อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น rare foil นะครับ R foil แล้วตอนหลังจากฟอยล์ก็จะเป็นการ์ด R นะครับ ทั้งหมดสามใบ แล้วก็จะมาลุ้น ว่าจะเป็น H Hero หรือว่าจะเป็น L Legend นะครับ นะครับ Mugen นะครับใบนี้ ก็เริ่มซองที่สองกันเลย เมื่อกี้เปิดจากด้านนี้นะครับ เราจะไล่ด้านนี้ไปก่อน ก็เราจะรูดฟอยล์เลยแล้วกันนะครับ แฟตโจโกโบอ่านี่เป็น L foil นะครับนี่ ก็ใบนี้จะเป็น backup ไลน์ห้านะครับ จะบอกว่าเมื่อตัวนี้ลงมาในสนาม ก็ search การ์ดหนึ่งใบที่เป็นโจโกโบ หรือว่าการ์ดที่ชื่อโจโกโบ ที่ค่า life สามหรือน้อยกว่า แล้วก็เอาลงมาในสนามได้เลย แล้วก็สามารถ tap เพื่อที่จะเลือก job โจโกโบหรือว่าการ์ดที่ชื่อโจโกโบที่เพื่อจะบวกพลังให้กับการ์ดใบนั้น สองพัน นะครับ จนกระทั่งจบ turn ก็ L foil นะครับใบแรก แล้วก็ R R H นะครับ R ศูนย์ R ศูนย์ ก็จะข้ามไปเลยครับ ซองต่อไป ก็รูดฟอยล์เลยนะครับ แปเล็ตนะครับ เป็น R นะครับไปนี้ เราก็จะไป ใบต่อไปกันเลย H นะครับ K N K N ผมก็อ่านไม่ค่อยถูกนะครับใบนี้ เป็น H นะครับ ฟอยรูดฟอยล์นะครับ ไวกิ้งน่าจะเป็น common นะครับ เป็นการ์ดชนเผ่าการอาชีพ Standard Unit นะครับใบนี้ แล้วก็เราจะไปอเล็กซานเดอร์นะครับ เป็น H นะครับ เราจะซองต่อไปเลยนะครับ พิเช่นะครับ อ่านอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็น H foil นะครับในนี้ ต่อไป เอ็ดก้านะครับ เป็น H เหมือนกัน L ธรรมดายังไม่โผล่เลยครับอันนี้ แต่เราได้ L foil มาใบหนึ่งแล้ว รูดฟอยล์เลยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็น monster ครับ เป็น type ใหม่ของชุดนี้ อันนี้เป็นฟานนะครับ เป็น common รูดไม่ขึ้น H นะครับ วินเซนต์นะใบนี้ วินเซนต์ใบนี้เป็น H นะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านแค่ฟอยล์ L กับพวก L แล้วกันนะครับ ใบอื่นเราจะข้ามไป รูดฟอยล์เลย ซามูไรครับ เป็นอาชีพนะครับ Standard Unit ยังเป็น H อยู่นะครับ กาอูนะครับ กาอู ลูกเลยครับ อันนี้เป็น monster อีกแล้วครับ บังก้าทีฟนะครับ เป็น common นะครับ เดลต้า อุ๊บ ไม่ขึ้นแบบนึงนะครับ สงสัยมันจะติด ก็เป็น H Stargo นะครับ เมคาโจโกโบ โจโกโบหุ่นยนต์นะครับอันนี้ จาก World of Final Fantasy ก็เป็นอันนี้เป็น H นะครับ H foil แลมซ่าสไตเนอร์นะครับ R อันนี้เป็น L นะครับ L ใบแรกครับใบนี้สไตเนอร์ จะเป็น forward ค่าไล่สีได้ของสีของธาตุน้ำนะครับ จะได้ แปดพัน เขาจะบอกว่าเมื่อใบนี้ลงมาในสนาม ถ้าเกิดคุณได้โดน damage ไปแล้วสาม หรือว่ามากกว่าคุณจะได้จั่วนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะ tap วอต ธาตุน้ำ forward ของเราตัวอื่นที่ไม่ใช่สไตเนอร์ทำให้ใบนี้สไตเนอร์บวกพลัง หนึ่งพัน นะครับ ก้อนนี้จะเป็น L ใบแรกนะครับ เดี๋ยวฟอยล์เราไว้ข้างบน รูทฟอย โจโกโบนะครับ เป็น common นะครับ แล้วก็ เมคาโจโกโบที่เราได้ฟอยล์ไปนะครับ เป็น H นะครับ เหมือนชุดนี้จะ มันเน้นโจโกโบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ รูทฟอยล์เลย มิวนะครับ เป็น R นะครับ R foil เราก็จะไป ฮิลดิแบรนด์นะครับ จาก Final สิบสี่ เป็น H นะครับ ฟอยล์สุดท้ายของแถวที่หนึ่งนะครับ ฟอยล์จะเป็น อสูรนะครับ จะเป็น H foil แล้วก็ ดำๆเดี๋ยวขอเลื่อนนี้ไปก่อน Shadow Lord นะครับ เป็น L ก็จะเป็น Shadow Lord เป็นการ์ด ธาตุมืดนะครับ ค่าไล่สี่ลงมา แปดพัน จะมี Brave ครับ Brave นี่ก็คือจะเหมือน Vigilance ของ Magic นะครับ คือตีเราไม่ต้อง tap เราจะบอกว่าเมื่อใบนี้ลงมาในสนาม ทำลายการ์ด forward ทุกใบที่ค่าไล่สองหรือน้อยกว่า แล้วก็เมื่อใบเมื่อ forward ของเมื่อการ์ด forward ของฝ่ายตรงข้าม ตกลงมาในสนาม ตกจากสนามลงไปใน break zone ก็จะเลือกหนึ่ง forward ของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ดิวมันอีก สองพัน นะครับ อันนี้จะเป็น L ใบที่สองนะครับ ก็แถวใหม่กันเลย รูดฟอย เซเลสนะครับอ่าเป็น L foil อีกแล้วนะครับ L foil ไปที่สอง ก็จะเป็นของธาตุน้ำแข็งนะครับ ก็ไล่สี่ได้ แปดพัน แล้วก็ว่าเมื่อมันลงมาในสนาม เลือกหนึ่ง character คือถ้าเป็นได้ทั้ง forward หรือว่า backup ก็ได้นะครับ ก็ freeze it freeze it คือ tap ค้างไปเลยนะครับหนึ่ง turn ก็จะบอกว่าเมื่อ เซเลสโดน deal damage เมื่อเมื่อเซเลส deal damage ใส่ฝ่ายตรงข้าม เลือกหนึ่ง การ์ดที่ฝ่ายการ์ด forward ของฝ่ายตรงข้ามที่ tap อยู่ ที่ดูนอยู่นะครับ ก็ดีลไปอีก สี่พันครับ แล้วก็จะมีท่าไม้ตาย ซึ่งท่าไม้ตายจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้องทิ้งการ์ดที่ชื่อว่าเซเลสลงไปด้วยหนึ่งใบ แล้วก็จ่ายค่าไล่นะครับ จะบอกว่า เลือกหนึ่งเลือกการ์ดหนึ่ง summon แล้วก็ เคาน์เตอร์ไปนั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ activate เซเลสด้วยก็คือ untap เซเลสขึ้นมา โอเค นี่คือ L ใบที่สองของเรานะครับ L foil ส่วน Hope นะครับ เป็น H นะครับ เดี๋ยวขอแยก L ออกจากกองฟอยล์ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สับสน เรามาเริ่มซองที่สองกันเลย Client นะครับ เป็น H นะครับ H foil แล้วก็ดำมาเลย Onion Knight นะครับ เป็น L นะครับ ก็เป็นธาตุลมไล่สี่ได้ เจ็ดพัน นะครับ ก็จะบอกว่าเมื่อ ใบนี้ลงมาในสนาม ลงมาในสนามหรือว่าโจมตี เลือกหนึ่ง forward deal สามพัน ใส่นะครับ แล้วก็เมื่อใบนี้ลงมาในสนามอีก เลือกหนึ่งการ์ดที่ชื่อ Onion Knight ที่เป็นทุกธาตุยกเว้นธาตุลมนะครับ ที่อยู่ใน break zone แล้วก็เอามันขึ้นมือนะครับ เอาไปนั้นขึ้นมือ แล้วก็ถ้าไม้ตายทิ้งการ์ดที่ชื่อ Onion Knight เพื่อที่จะ แล้วก็เอา Onion Knight ไปอยู่ใต้กอง ถ้าเกิดทำก็จะ search หาการ์ดที่ชื่อ Onion Knight ที่มี job เป็นเศษนะครับ แล้วก็เอาลงมาในสนามแทน ก็คือเปลี่ยน job นั่นแหละครับ นี่คือ L ใบที่ L ธรรมดาใบที่สามของเรา แล้วก็จะต่อเปิดต่อเลยนะครับ คีย์เป็น monster นะครับ เป็น R โคโบดอยหยินนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโกโก้นะครับ โกโก้ เป็น H H ธรรมดานะครับ เรามารูดฟอยล์กันเลยนะครับ โลกนะครับ น่าจะเป็น Standard Unit ก็เอาจากนี้เป็น R เลยนะครับ เคฟกาครับ เป็น L L ไปที่สี่แล้ว ไล่แปดทัดดินนะครับ พลัง แปดพัน จะบอกว่าเมื่อถ้าเกิด อ๋อ คุณสามารถที่จะ sac สาม forward หรือว่า monster ของคุณลง break zone เพื่อที่จะเล่นใบนี้ได้จาก จากมือลงมาได้เลยนะครับ ก็คือ sac สามตัวแทนค่าไล่ได้เลย แล้วก็เมื่อเคฟกาลงมาในสนามเลือกหนึ่ง forward หรือ monster ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวทำลายมันทิ้งไปเลยนะครับ Lightning นะครับ L foil ใบที่สามของเรานะครับ Lightning ก็เป็นตามชื่อครับ สีเป็นธาตุสายฟ้านะครับ ค่าไล่ห้าได้ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ Head คือลงมาในสนามสามารถตีได้เลย แล้วก็เมื่อ Lightning ลงมาในสนามหรือว่าโจมตีเลือกหนึ่ง forward ของฝ่ายตรงข้าม แล้วถ้าเกิดคุณ control การ์ดที่อยู่ในชุด Final สิบสาม นะครับ ที่ไม่ใช่ Lightning ก็ tap ใบนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ discard หนึ่งการ์ดที่ชื่อ Lightning ก็เอาใบนี้ออกจากเกม แล้วก็เอาใบนี้เข้ามาใหม่ เข้ามา tap นะครับ ก็คือบิงหนีนั่นเอง L foil ไปที่สามของเรา แล้วก็ต่อไปก็ดูต่อไปเลยนะครับ Shadow นะครับ เป็น H L มาเยอะแล้วครับตอนนี้ น่าจะ safe แล้วนะครับตอนนี้ มองบังนะครับ ก็เป็น R นะครับ แล้วก็เคฟกาจะใบนี้เป็นเคฟกา H นะครับ อืม เหนียว อาริชแมนนะครับ เป็น Common Foil ก็รูดไปไปต่อสุดท้ายเลย Archangel อี วี นะครับ เป็น H นะครับ Foil Dice Dark นะครับ พี่พระเอกเลยครับในนี้ จะเป็นแค่ R เท่านั้น แล้วก็ อูมาโลนะครับ เป็น H นะครับ ทอนเบลลี่นะครับ เป็น R นะครับใบนี้ หน้าตาแบ๊วมาเลย เราบานนะครับ H นะครับใบนี้ มากัสนะครับ เป็น standard แน่นอน เป็นอาชีพ แล้วก็เซล่านะครับ เป็น H นะครับ แบ็กเบดนะครับ Standard Unit นะครับใบนี้ ซาบินนะครับ L ก็เป็น L ค่าไล่ของสีแดงของไฟนะครับ ค่าไล่สี่ได้ แปดพัน นะครับ ผมจะบอกว่าเมื่อใบนี้ลงมาในสนามหรือโจมตี เลือกหนึ่งโฟของฝ่ายตรงข้าม ใบตัวนั้นห้าม อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เลือกหนึ่งโฟของฝ่ายเราใบนั้นไม่สามารถที่จะถูกทำลายใน turn นี้นะครับ ก็เหมือนป้องกันนะครับใบนี้ แล้วก็จะสามารถที่จะจ่ายแดงแล้วก็ใส่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ใบนี้บวกพลัง สองพัน เราสามารถใช้ใบ ability ได้ก็ต่อเมื่อซาบินโจมตีอยู่นะครับ แล้วก็ท่าไม้ตาย ทิ้งการชื่อซาบิน จ่ายแดง จ่ายไฟไฟสองนะครับ ดีล แปดพัน damage ใส่ forward ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวนะครับ เราแต่ว่าสามารถใช้ใบนี้ได้การ ability ได้ดีได้ต่อเมื่อซาบินโจมตีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ L ห้าใบแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ได้เพิ่มมาก็เหมือนเป็นกำไรแล้วครับ เพราะว่าตามสถิติก็ออกประมาณนี้แล้วครับ เวทนะครับใบนี้ R ดาดารุมานะครับ เป็น H นะครับ แล้วก็แถวสุดท้ายนะครับ จะมี L ให้เราอีกหรือเปล่าปึ๊บ แบ็กวอลที่สามนะครับ R จริงไม่ต้องมีที่สามก็ได้ เลขสามก็พอ แล้วก็ ม็อกเวอร์ชันภาคหกนะครับ เป็น H ซาบิน L ฟอยใบที่สี่นะครับ บอกนี้เกินโควต้านะครับใบนี้ เราอ่านไปแล้วก็จะข้ามไปนะครับ ก็ออร์แลนโด H ชานโตโต้ L foil ใบที่ ห้านะครับ อันนี้ให้เยอะเหมือนกัน อันนี้ยังไม่เคยได้ก็จะอ่านให้นะครับ ก็เป็นธาตุดินไล่หกได้ เก้าพัน จะบอกว่า เมื่อชันโตโต้โดน damage ก็ deal damage ตามนั้นใส่ all forward ของฝ่ายลง all forward ที่ไม่ใช่ ชันโตโต้ ถ้าตัวนี้โดน damage เท่าไหร่ก็จะกระจาย damage ไปให้ทุกตัวนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวนี้อีก แล้วถ้าเกิดตัวนั้นโดนตก break zone ก็จะ เอาไปนั้นออกจากเกมไปแทนนะครับ แล้วก็จะมีท่าไม้ตายทิ้งชาร์จการ์ดชันโตโต้ แล้วก็จ่ายดินดินดิน tap deal ห้าพัน damage ใส่ all forward นะครับ ถ้าเขียนอย่างนี้ก็แสดงว่าชันโตโต้ก็จะโดนด้วยนะครับ ก็จะเป็น L foil ใบที่ห้า อันนี้เป็นคานอีชันเซนนานะครับ เป็น H นะครับ มาลโบโลนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อบุหรี่แต่อย่างใด อันนี้มุกจาก น้องชายนะครับ เป็น R foil นะครับ ธามะนะครับ H ธรรมดา มาเช่นะครับ มันจะอ่านยังไงเหมือนกัน ก็ เป็น R นะครับ ลีเวียธาน General Leo นะครับ เป็น H นะครับ Thief นะครับ น่าจะเป็น Standard Unit ธรรมดา ก็ ไคอัสนะครับ เป็น L ใบที่หกนะครับ ก็เป็นไฟ ธาตุไฟ ไล่หกได้ เก้าพัน จะบอกว่าเมื่อใบนี้ลงมาในสนาม search การ์ดที่ชื่อว่าบาฮามุต เอาขึ้นมือนะครับ แล้วก็เมื่อไคอัสโจมตี เลือกหนึ่ง forward แล้วก็ discard หนึ่งใบที่ชื่อบาฮามุต ถ้าเกิดทำก็ยิง เจ็ดพัน ใส่ใบนั้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ หก L แล้วก็ ห้า L foil นะครับ มากัดก็น่าจะเป็น Standard นะครับ เซสเซอร์ H นะครับ ฟานนะครับ เหมือนจะเคยได้ไปแล้วด้วย ส่วนหลังสุดเป็น คาวนะครับ แต่ว่า เป็น H นะครับในนี้ น่าจะเป็น การ์ดหน้าปกหน้าซองเลยครับในนี้ ชีซีวะนะครับซีวะชีวะ คอมมอนนะ Rich เป็น H นะครับ สกอร่าก็น่าจะเป็น Standard Unit นะครับ แฟตโจโกโบ เป็น L ใบที่ เจ็ด นะครับ ใบนี้เราก็อธิบายไปแล้ว ก็จะข้ามไปเลยนะครับ เซล่านะครับ เป็น H foil พิเช่นะครับ ซองสุดท้าย ท้ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Final Fantasy Opus สี่ Archer นะครับ เป็น Standard Unit และใบสุดท้ายจะเป็น Behemoth นะครับ เป็น H นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการ Unboxing Final Fantasy Trading Card Game Opus ที่สี่นะครับ ก็เป็นชุดที่สี่ของ Final Fantasy แล้ว ถ้าเกิดสนใจที่จะเล่นก็ลองติดต่อติดตามร้านการ์ดใกล้บ้านท่านดูนะครับ ก็พบกันใหม่ การ Unboxing หน้า สวัสดีครับ